คุณครับ คุณเข้าไม่ได้จริงครับคุณ
ให้ฉันเข้าไปเถอะนะฉันจำเป็นต้องเข้าไปจริงๆ
บอสครับผมขอโทษครับพอดีผมรั้งเขาไม่อยู่จริงๆครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณยศคุณมีอะไรทำก็ไปทำเถอะค่ะ
ครับผม ครับผม
ที่นี่ใช่บริษัทโปสตาร์หลอบไหมคะ
ใช่ค่ะ ว่าแต่คุณป้ามีธุระอะไรที่นี่เหรอคะ
ป้ามาตามหาหลานสะใภ้ของป้า
นี่ ป้า ป้าจะรู้ได้ไงว่าหลานสะใภ้ป้าทำงานอยู่ที่นี่
เอ็ม อย่าถามแบบนั้นสิ คุณป้าคะ ถ้าคุณป้าบอกว่าหลานสะใภ้ของคุณป้าทำงานอยู่ที่นี่ งั้นฉันขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมคะว่าเขาชื่ออะไร
ได้สิหลานชายของฉันชื่อทีม แต่หลานชายฉันบอกว่าภรรยาของเขาชื่อไมค์ ป้ามีที่อยู่ด้วยนะลูกทีมอ่ะเขาทิ้งให้ป้าตั้งหลายปีก่อนแล้วเขาบอกว่าถ้าป้าลำบากให้มาหาตามที่อยู่นี้ได้เลย
นี่ป้า นี่มันบริษัทใหญ่โต แล้วป้ารู้ไหมว่าป้าคุยอยู่กับใคร พี่ทีมเป็นใครป้าไม่รู้เหรอ
เอ็ม เบาๆหน่อย คุณป้าคะ ทีมคือหลานชายของคุณป้าอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคุณป้ามีเบอร์ติดต่อทีมไหมคะ
มีสิลูก แต่ป้าโทรออกไม่ได้โทรศัพท์ของป้ามันเสียแต่ป้ามีจดเบอร์ไว้นะลูก
งั้นฉันขอดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวฉันโทรให้เอง นี่มันเบอร์ทีมจริงๆด้วยอะ คุณป้าคะ คุณป้ามาจากที่ไหนคะ
ป้ามาจากบนดอยสูงนู่นลูกมาจากเชียงใหม่ แต่บอกไปหนูก็คงไม่รู้จักหรอก
บนดอยเลยเหรอคะ
บนดอย เขาจะไปรู้จักพี่ทีมได้ยังไง พี่อย่าไปเชื่อเขานะพี่มาย
เอ็ม ทีมเคยบอกกับพี่ไว้ ว่าตอนเด็กๆเขาอาศัยอยู่บนดอยกับป้าเขา พี่เองก็ไม่รู้หรอกนะว่าบนดอยนั้นคือที่ไหน แล้วเขาก็ไม่เคยพูดถึงป้าให้พี่ฟังอีกเลย คุณป้าคะ คือคุณป้าเดินทางมาตั้งไกล นั่งพักดื่มน้ำก่อนไหมคะ
ป้าไม่อยากนั่งหรอก แม่หนูตอนนี้แม่หนูเชื่อป้าหรือยังว่าป้ามาตามหาหลานชายกับหลานสะใภ้ของป้าจริงๆบอกป้าสักทีเถอะว่ารู้จักไหม ว่าเขาอยู่ที่ไหน
คือ
จะอ้ำอึ้งอยู่ทำไมล่ะแม่หนู บอกป้ามาสักทีเถอะป้าคิดถึงหลานชายจะแย่แล้วนะ
คือ ทีมเขาเป็นสามีของฉันเองค่ะ ฉันคือหลานสะใภ้ของป้าที่ชื่อว่ามาย แต่ว่า ทีมเขาจากไปแล้วเมื่อปีก่อนค่ะ
อะไรนะ จากอะไร จากไปไหน บอกป้ามาทีเถอะ ว่าหลานป้าอยู่ที่ไหน
ทีมเขาเสียไปแล้วค่ะคุณป้า
ไม่จริง ไม่จริง ทำไมหลานชายของป้าเสีย ทำไมเขาถึงไม่บอกป้าเลย
คุณป้าคะ คุณป้าใจเย็นๆก่อนนะคะ คือ คุณป้าบอกว่า คุณป้าจะเดินทางมาที่นี่เมื่อลำบาก คุณป้ามีอะไรให้พวกเราช่วยอย่างนั้นเหรอคะ
พอดีป้าไม่สบาย ป้าป่วยหนัก ป้าอยากจะมายืมเงินหลานชายของป้า
คุณป้าอยากยืมเท่าไหร่ล่ะคะ
ค่ารักษาครั้งเนี้ยมันสามหมื่นลูก
โอ้โหคุณป้าคะ สามหมื่นมันจะไปพออะไรล่ะคะ ถ้าคุณป้าเอาสามหมื่นไปก็พอแค่รักษาครั้งนี้ แล้วครั้งต่อๆไปล่ะคะ คุณป้าจะอยู่ยังไง คุณป้ารับนี่ไว้นะคะ ในบัตรนี้คือเงินของฉันเอง มีอยู่หนึ่งแสนบาท รหัสบัตรก็อยู่ที่หลังบัตรเลยค่ะ ป้าเอาไปใช้ได้เลยนะคะ
นี่พี่มายทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย เขาอาจจะเป็นสิบแปดมงกุฎก็ได้ พี่จะเอาเงินเยอะๆไปให้เขาทำไม
เอ็ม บนโลกเนี้ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นสิบแปดมงกุฎได้หรอกนะ เอาบัตรพี่คืนมา คุณป้าคะ เงินหนึ่งแสนบาทนี่ คุณป้ารับไปได้เลยนะคะ
พี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย ถึงป้าเขาจะเป็นป้าพี่ทีมจริงๆอ่ะ แต่เขาก็เป็นคนนอกอยู่ดี เงินเนี่ย พ่อเขาทิ้งไว้เราสองคนนะพี่ อีกอย่างนะ ป้าเขาเป็นคนบ้านนอกอยู่แล้ว ปล่อยให้เขาป่วยๆตายไปก็จบ
นี่แกพูดอะไรออกมาฮะ พ่อแม่ของเราเนี่ยเขาสอนเราเอาไว้ว่ายังไง พ่อแม่ของเราสองคนก็เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกัน แล้วตัวแกเองเนี่ย ดูถูกคนบ้านนอกอย่างนี้เนี่ยนะ มันใช้ได้เหรอ ตัวแกเองสูงส่งมาจากไหนฮะเอ็ม ถึงได้พูดจาแบบเนี้ย ทีมเขาเป็นสามีของพี่ และเขามีป้าเพียงคนเดียวที่คอยดูแลเขามา ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แม่แท้ๆ แต่ก็เป็นครอบครัวเพียงคนเดียวที่เขามีอยู่ และถึงพี่จะไม่เคยเจอป้าของเขา แต่ในเมื่อทีมไม่อยู่แล้ว ป้าของเขาก็คือครอบครัวของพี่เหมือนกัน และเราก็เป็นครอบครัวเดียวกัน จะไม่ให้พี่ช่วยเหลือเขาได้ยังไง เอ็มดูป้าเขาสิ ป้าเขาป่วย เดินทางมาตั้งไกล เพื่อมาหาหลานชายของตัวเอง แต่กลับต้องมารู้ว่าหลานชายตัวเองได้จากไปแล้ว ป้าเขาสมควรได้รับการช่วยเหลือที่สุดแล้วเอ็ม
เมื่อกี้นี้ผมเสียสติไปจริงๆนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับป้า
คุณป้าคะ เงินหนึ่งแสนนี่ คุณป้ารับเอาไว้เถอะนะคะ
ขอบใจจริงๆนะลูก ขอบใจพวกหนูมากจริงๆ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะป้า ไม่จำเป็นที่จะต้องมาพูดขอบใจหรือว่าขอบคุณอะไรทั้งนั้นละค่ะ
ยังไงป้าก็ต้องขอบใจจริงๆ ป้าไม่คิดเลย ว่าป้าจะมาเจอคนที่ดี คนที่ช่วยป้าแบบนี้
ป้าคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะพาป้าไปกินอาหารอร่อยๆนะคะ ป้าอยากกินอะไรคะ
จริงเหรอ จะไปที่ไหนแล้วลูก
ที่ไหนก็ได้เลยค่ะ ป้าอยากกินอะไร บอกพวกเราได้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะช่วยเลือกร้านให้เองครับ
ขอบใจมากเลยนะลูก ขอบใจพวกหนูสองคนมากเลย ป้าเหมือนมีครอบครัวใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ป้าคะ ฉันขอโทษนะคะ ที่ไม่เคยรู้ว่าป้าอยู่ยังไง แล้วก็อยู่ที่ไหน แล้วก็ไม่ได้บอกป้าด้วยในวันที่ทีมเขาจากไป ฉันขอโทษจริงๆค่ะ แต่ฉันอยากให้ป้ารับรู้เอาไว้นะคะ ถึงแม้ว่าทีมเขาจะจากไปแล้ว แต่เขายังมีตัวตนอยู่ในใจของฉันเสมอ แล้วก็อยู่ในใจของป้าเสมอด้วย ต่อไปนี้ พวกเราจะดูแลป้าเหมือนเป็นครอบครัวของเรานะคะ
ใช่ครับ เราจะไม่ปล่อยให้ป้าต้องลำบากไปคนเดียวอีกแล้ว
ขอบใจจริงๆนะจ๊ะ ขอบใจพวกหนูสองคนมากจริงๆ
ต่อไปนี้ พวกเราจะคอยดูแลป้า เหมือนว่าป้าเป็นครอบครัวของเราจริงๆอีกคนนึงนะคะ ทุกคนคะ ทุกคนคิดว่าการที่มายตัดสินใจทำแบบนี้ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แม้คนที่เรารักจะจากไป แต่ความรักและความห่วงใยจะอยู่กับเราเสมอ ครอบครัวไม่ได้วัดจากสายเลือด แต่วัดกันที่หัวใจ